สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับปั้น Diary นะครับ Normal Day Diary EP ที่ 3 วันนี้เราจะมาวาดรูปประกอบ Diary อะไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับเพื่อนๆ อาวุธของเรา อุปกรณ์ของเราก็มีดินสอ นะครับ ยางลบ ปากกา แล้วก็กบเหลาดินสอ แค่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับเพื่อนๆ อันดับแรกเราก็ต้อง วาด character หลักก่อนเนาะ character หลักก็ต้องเป็น เจ้าหัวกลมๆ เป็นไดอารี่ที่มีภาพประกอบนะ เล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นลำตัว <laughs> ลำตัวแบบนี้นะครับ ความยาวของช่วงตัวก็ กะเอาครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นขา นี่จะเป็นขานะ อารมณ์แบบ ใส่กางเกงขายาว แต่เป็นเสื้อแขนสั้น แต่เป็นเสื้อแขนสั้นนะ แขนก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้คือร่างไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะ มาตัดเส้นกัน ส่วนเนื้อเรื่องยังไงเดี๋ยว เพื่อนๆติดตามดู ได้อะไรที่มันดูคล้ายๆมือแล้ว <laughs> มันก็ต้องมีแขนมาอีกข้างหนึ่งใช่ไหม แขนมาอีกข้างหนึ่ง กำลังเล็งๆว่ามันควรจะยังไงนะฮะ ถืออะไรบางอย่างอยู่ในมือนะ เฉลยให้ก็ได้ มันคือ แก้วกาแฟเย็น มันคือแก้วกาแฟเย็นเพื่อนๆ คอนเซปต์ก็คือเป็น ไดอารี่เกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันที่แบบมีภาพประกอบด้วย เราก็จะหยิบมุมเล็กๆน้อยๆของชีวิตประจำวันนะครับ มาเขียนบันทึก เป็นไดอารี่ ก็ค่อยๆเติม รายละเอียดลงไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็ง หลังจากเราวาดเสร็จเราก็จะมาเขียนอะไรด้านบนตรงนี้นะครับ ตามสไตล์ของเรา รองเท้ามันควรจะยังไงดี <laughs> รองเท้าง่ายๆนะเพื่อนๆนะ เอาเป็นลักษณะแบบ แนวข้าวปั้น เดี๋ยว ขอตรงนี้ ขอตรงนี้ชันลงนิดนึง เท้ามัน เหลื่อมๆกันอยู่ เดี๋ยวเราตัดเส้นอีกทีนึงนะ ประมาณนี้ ภาพมัน ดูโล่งไปเนาะ เราเพิ่ม ฉากเข้าไปนิดนึง เราเพิ่มฉากเข้าไป อันนี้เป็น โต๊ะแล้วกัน เส้นก็จะเบี้ยวๆหน่อย <laughs> เพราะไม่ได้ใช้ไม้บรรทัด โต๊ะนะ อุ้ย มือหนักไปหน่อย ปลายดินสอดังแก๊กเลย ไม่เป็นไร ปกติแล้วเป็นคนมือหนักนะครับ เขียนหนังสือก็แบบ กดครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย ติดนิสัยนั้นมา ติดนิสัยแบบ กลัวมันไม่ติด <laughs> ก็เลยกดมันเต็มที่เลย แต่ก็เนี่ยพยายาม ฝึก เบามือ นะครับ แล้วก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ มันก็อาจจะ ตรงนี้จะเพิ่มโคมไฟ ดูให้รู้นะ เป็นโคมไฟนะ เป็นโคมไฟที่ห้อยลงมานะครับ หน้าตาของตัวละครเรา มา กะเอานะ จมูกน่าจะอยู่แถวเนี้ย จมูกน่าจะอยู่แถวนี้ ตาอยู่ตรงนี้ ตาอีกข้างหนึ่งอยู่ตรงนี้ ปากอยู่นี่ หูอยู่แถวนี้ กลมๆ โอเค นี่ จากนั้นก็ใส่ทรงผมเนาะ ใส่ทรงผม ใส่ทรงผมเข้าไป ปึ๊บ ตรงนี้แล้วก็นี่ ได้ทรงผมแหละ ตามันห่างไหมวะ <laughs> เดี๋ยวเอาตาขยับเข้ามานิดนึง ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ตัดเส้นแล้วก็ถมดำอะไรเล็กน้อยนะครับ ตัดเส้นแล้วก็ถมดำเล็กน้อย เริ่มจากตา เอาให้กลมๆนะ ขยับขึ้นไป เน้นความแบบกลมๆครับ ประมาณนี้ วันนี้ก็ได้มาในมูดที่ <laughs> อารมณ์ดีนะ บางวันก็เป็นเรื่องพังๆนะครับ วันนี้เขาอารมณ์ดีนะฮะ อ้างอิงมาจากชีวิตเราเองนะครับ แต่ใช้ชื่อ Pan Diary นะ เป็นนามแฝงนะครับ นี่ นี่ ได้มือแล้ว เดี๋ยวเราจะมาถมดำตรงผมนะ เราจะมาถมดำตรงผม แล้วก็ตรงกางเกงนี่แหละ เราจะถมดำกันนะครับ รองเท้าข้าวปั้น ผมตั้งชื่อเอง เพราะว่ามันเหมือนข้าวปั้นญี่ปุ่น แขน เดี๋ยว ค่อยๆไป เดี๋ยว ต้อง คือต้องเล็งด้วยนะ ต้องมีสมาธินิดนึงด้วย ตรงนี้นี่จะเป็นนิ้วนะ เป็นนิ้วที่เขาจับแก้วอยู่ ตรงนี้จะเป็นฝา อันนี้หลอด อันนี้ก็น้ำแข็ง เป็น Black Coffee นะครับ เย็น มาเรามาวาดโต๊ะกัน มาวาดโต๊ะกัน ตัดเส้น นะ ตอนตัดเส้นแล้วก็ ปรับได้นะ ตรงไหนมันเบี้ยวๆ แล้วก็ ไม่ต้องเอาตามที่เราร่างไว้มาก เราสามารถ ปรับได้ เล็กๆน้อยๆนะ นี่ เพื่อนๆจะเห็นว่าไอ้ใบเนี้ยอยากให้มันกลมอีก มันนี่เห็นไหม เราปรับได้ เรามีไกด์ไลน์แล้ว แรกใบมันรีบๆนะ ถ้าใบมันกลมๆมันจะน่ารักขึ้น โคมไฟดูเบี้ยวๆไปหน่อย อ่ะ ยังไง เพื่อนๆยังไง ลุ้นตรงโคมไฟ work ขึ้นเพื่อนๆ work ขึ้น work ขึ้น work ขึ้น ปึ๊บ โอเค เนี่ย ถ้ามีแต่แค่ตัวคนมันแห้งไป <laughs> ก็เลยแบบเพิ่มอะไรมานิดหน่อย เป่าๆให้หมึกแห้ง แล้วก็ เราจะใช้ยางลบนะครับ ลบ ล่างดินสอออก ลบล่างดินสอออก แล้วเราก็ จะถมดำ พอเราถมดำเสร็จแล้วก็จะเขียนไดอารี่กันเพื่อน นี่อยากให้นี้เข้าในฉากด้วย เป็น prop เป็น prop ถมดำใช่ไหม เริ่มจากผมเลย นี่ เริ่มจากผม เส้นนี้ขอให้หนาขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็กางเกง ก็ต้องมันฝึกสมาธิได้ด้วยนะครับ ประโยชน์ก็คือฝึกสมาธิทำให้เรา รีแลกซ์นั่นแหละ ผ่อนคลายนะ ค่อยๆทำไป ประมาณนี้นะ เริ่มได้การ์ตูนดูเดิลง่ายๆแล้ว เราขอตรงนี้ให้มัน ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่ยากนะครับ แล้วเราก็ จะเขียนเนื้อเรื่องต่อ จะเขียนให้มันเป็นเรื่องราวต่อ นะ เขียนด้านบนตรงนี้ อันนี้ก็เป็น EP ที่3แล้ว นี่ อันนี้คือ ชื่อนะ คือหัวข้อนะ มาเรามาเขียนไดอารี่กันทีนี้ เริ่มจาก เพื่อนๆดูไปพร้อมกันนะว่าเราเขียนอะไร งด Black Coffee หวานมา 6 วันเต็ม ลิ้นเริ่มชินกับความขม ใจเริ่มชินกับความเข้ม พอถึงวันหยุด ขอให้รางวัลตัวเองหน่อยละกัน หวาน 50 สักวันหนึ่งเนาะ บทเรียน ใส่บทเรียนไปนิดนึงนะ แต่นึกอยู่ว่าจะเขียนตรงไหน บทเรียน หรือสิ่งที่ได้เรียนรู้นั่นแหละ การอดทนสำคัญ การ อดทน สำคัญนะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหม แต่ การ ให้ รางวัล ตัว เองบ้าง ก็ไม่ผิดอะไร นี่ เรียบร้อยแล้วไดอารี่ของเรา ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เรียบง่าย ชิวๆนะครับ กับ EP ที่ 3 ของเรานะครับ เดี๋ยวลบให้สะอาดสะอาดหน่อย เราจะเว้นตรงนี้ไว้นะ <laughs> เป็นสิ่งที่ชอบทำนะครับ เว้นเนี่ยตรงเนี้ยไม่ให้มันชนกัน รู้สึกว่าชอบนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยแบบทำขึ้นไปเลยครับ ให้มันติดกันเลย แต่ว่าแบบนี้ดีกว่า มันดูมีที่ว่างดี เรียบร้อยครับ EP 3 ก็ขอบคุณนะครับที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับ ก็พบกันนะครับ EP ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ